สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น BJC หรือว่าบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น BJC หรือว่าบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน ก็เป็นบริษัทที่มีอายุเก่าแก่นะครับในประเทศไทยของเรา และก็ยังเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยรุ่นแรกๆเลยนะครับ เรียกได้ว่า หุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์ไทยเปิดมาจนถึงณปัจจุบันนี้เลย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หุ้น BJC ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั่วไปในการเข้ามาลงทุนหรือว่าเข้ามาเก็งกำไรนะครับ ด้วยความที่ วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยไม่ได้เยอะมาก เกิดจากในเรื่องของอัตรา free float ของตัวบริษัทที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอัตรา free float ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทำไม volume การซื้อขายของหุ้น BJC เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ถึงแม้ว่าตัวบริษัทจะเคยมีการแตกพาลงมาแล้วก็ตาม หุ้น BJC เขาจดทะเบียนเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยที่ในปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทก็อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมบริการ หมวดธุรกิจพาณิชย์ ซึ่งลักษณะธุรกิจก็จะแบ่งมาได้เป็น ห้า กลุ่มดังต่อไปนี้ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสินค้าและบริการทางการค้าปลีกสมัยใหม่ ซึ่งก็จะมีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับ ในส่วนของออฟไลน์เนี่ยจะเป็นห้างสรรพสินค้าและก็ร้านสะดวกซื้อ เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อย่างห้างสรรพสินค้า Big C แล้วก็มินิ Big C นะครับ ที่เป็นร้านสะดวกซื้อเล็กๆที่มีอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย กลุ่มที่สอง กลุ่มสินค้าและบริการบรรจุภัณฑ์ กลุ่มที่สาม กลุ่มสินค้าและบริการอุปโภคบริโภค กลุ่มที่สี่ กลุ่มสินค้าและบริการเวชภัณฑ์และทางเทคนิค แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มธุรกิจอื่นๆ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นโลโก้ของ BJC นะครับ ตามภาพนี้ไปติดอยู่ตามบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือว่าที่เห็นบ่อยๆหน่อยก็น่าจะเป็นในส่วนของซองขนมขบเคี้ยวที่หลายๆคนน่าจะเคยรับประทานกันนะครับ ซึ่งมันก็คือผลิตภัณฑ์ของทาง BJC ที่บางทีเขาก็ผลิตให้กับแบรนด์ของเขาเอง หรือว่าเป็นการถูกรับจ้างผลิตอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเรามาดูโครงสร้างรายได้ของตัวบริษัท เราก็จะพบว่ากลุ่มที่สร้างรายได้กับตัวบริษัทเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกสมัยใหม่ อย่างห้างสรรพสินค้า Big C นะครับ หรือว่าร้านสะดวกซื้อมินิ Big C นะครับ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มอุปโภคบริโภคกับกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับ รวมๆกันก็ประมาณเกือบๆ สามสิบเปอ ปอร์เซ็นต์ ต่อมาเมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการย้อนหลัง ห้า ปีของหุ้น BJC เราจะพบว่าตัวบริษัทจะมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านกว่าบาท โดยที่กำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านกว่าบาท แต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของหุ้น BJC ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทำให้รายได้รวมของตัวบริษัทเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านกว่าบาทเท่านั้น โดยที่กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับจากประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่แค่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งรายได้รวมของตัวบริษัทนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงรายการของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ก็ส่งผลทำให้ตัวบริษัทนะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ แปดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา เราก็จะเริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นนะครับของผลประกอบการของหุ้น BJC จากการยกเลิกมาตรการต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวนะครับที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ยอดขายของหุ้น BJC นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในอนาคต ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นสามร้อยห้าจุดเจ็ดหก ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดพันสิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหก ล้านบาท ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด เท่าณตอนนี้ก็ถือว่าตัวบริษัทก็ยังคงแบกรับภาระหนี้เอาไว้ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าต่ำมากนะ อยู่ระดับกลางๆ แต่ว่าหนี้สินส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องมาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ล่าสุดเนี่ยหุ้น BJC นะครับ ก็มีข่าวว่าเขาจะมีการเอา Big C เข้ามา ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์ไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อระดมทุนอะไรประมาณนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย Big C เคยเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ แต่ว่าถูก BJC เนี่ย take over ออกไปนะครับ ก็ เหมือนว่าทาง BJC เนี่ยจะออกมาปฏิเสธไกลๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่เชิงว่าปฏิเสธแบบเต็มปากเต็มคำนะ ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็จะมาชี้แจงกับตลาดหลักทรัพย์อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาของหุ้น BJC นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น BJC ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับในกราฟรายวันเนี่ยก็เหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าราคาก็ขึ้นมายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ก็ยังถือว่า ยังเกาะๆตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันอยู่นะครับโดยที่วอลลุ่มการซื้อขายมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โดยที่กรอบการเคลื่อนไหวราคาของหุ้น BJC นะครับคร่าวๆจะอยู่ประมาณ สามสิบ ไปหา สามสิบสอง บาท แล้วก็ขึ้นไปแถวๆสามสิบหก บาทนะครับโดยเราจะเห็นว่าพอราคามันขึ้นไปถึงประมาณสัก สามสิบหก บาทเนี่ยมักจะมีแรงเทขายกดลงมา พอราคากดลงมาถึงประมาณสัก สามสิบสอง บาท ก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าราคามันหลุดตรง สามสิบสอง บาทลงมานะครับเราจะเห็นแนวรับสำคัญของเขาอยู่ประมาณ สามสิบ บาท ก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เลยจะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวราคาของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามสิบ ไปหา สามสิบสอง บาท สามสิบสอง บาทไปหา สามสิบหก บาทโดยประมาณ เมื่อเรามาดูมุมมองในกราฟรายสัปดาห์เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาเนี่ยเป็นขาลงนะในกราฟรายสัปดาห์เพียงแต่ว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาของเขานะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ค่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆนะครับซึ่ง คิดว่านะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่ราคามันค่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆจนถึงจุดที่มันแคบมากๆเนี่ยราคาน่าจะมีการเลือกทางว่าจะกลับตัวแล้วขึ้นไปต่อหรือว่าจะเลือกเป็นกลับตัวลงมานะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นขาลงมันอาจจะมีโอกาสเลือกที่จะลงมาต่อได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราพิจารณาจากแนวโน้มธุรกิจของเขานะครับณปัจจุบันแล้วก็มองไปที่อนาคตรวมไปถึงในส่วนของข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับราคาของหุ้นอาจจะเป็นการเลือกขึ้นไปต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมา พิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะก็ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบเลยนั่นเองนะครับ โอเคเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้นตัวนี้ลองมาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันและก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ